ก็สวัสดีนะคะนักเรียนเดี๋ยวคลิปนี้ครูแหม่มจะมาเฉลยข้อสอบสอวน ที่สอบไปวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อ่าเป็นคลิปต่อเนื่องเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันเลยโจทย์บอกว่าสำหรับแก๊สอุดมคติซึ่งประพฤติตัวตามสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ถ้า P เปลี่ยนไปนิดหน่อยอ่าเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ถือว่า เดลต้า P มีค่าน้อยๆเมื่อเทียบกับ P และก็ V เปลี่ยนเป็นอ่ะ V บวก เดลต้า V ในขณะที่ T มีค่าคงเดิม ดังนั้น เดลต้า P ส่วน เดลต้า V มีค่าเท่าไหร่อ่ะ เราก็จาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที N ก็คือจำนวนโมล จำนวนโมล ถ้าเกิดว่าแก๊สนี้มันไม่มีการรั่วออกจากภาชนะเราก็ตีความว่าจำนวนโมลเนี่ยคงเดิมหรอกคงเดิม แล้วก็โจทย์ก็ระบุมาแล้วว่าอุณหภูมิก็คงเดิม ส่วน ค่า R เป็นค่าคงที่ของแก๊ส ค่าคงที่ฉะนั้น R ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่า พจน์ขวามือเนี่ยมันคงคงตัวใช่ไหมคงเดิม ถ้ามันจะคูณกันได้คงเดิมแสดงว่า P คูณกับ V ก็ต้องคงตัวเช่นเดียวกัน อ่ะคงเดิมเช่นเดียวกัน เราก็เลยได้ความสัมพันธ์นี้ออกมาเลย พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง โดยที่ พี หนึ่ง ก็คือ P และ พี สอง ก็คือ P บวก P ที่เปลี่ยนไป อ่ะ วี หนึ่ง คือ V และ วี สอง ก็คือ V เดิมบวกด้วย V ที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ฉะนั้น ครูก็จะมาแทนตรงนี้ ด้วย P คูณ V เท่ากับ อะไรเอ่ย P บวก เดลต้า P คูณกับ V บวก เดลต้า V จากนั้นเราก็คูณกระจายเข้ามาลูก คูณกระจายเข้ามาก็จะได้ พี วี เท่ากับ เดี๋ยวเราคูณกระจาย อันนี้ก็จะเป็นเอา P คูณ V แล้วก็เอา P ไปคูณกับ delta V P คูณ V ก็จะเป็น พี วี บวกด้วย P คูณ delta V ต่อไปเอา delta P คูณ delta P คูณ V แล้วก็ delta P คูณ delta V ก็จะเป็นบวกด้วย delta P คูณ V แล้วก็มาบวกด้วย delta P คูณกับ delta delta V ด้วยความที่ delta P มันน้อย delta V ก็น้อย การที่มันคูณกันมันก็จะส่งผลน้อยมาก เมื่อเทียบกับตัวแปรอื่นๆ อ่ะครูแหม่มยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เช่นนะ เช่นถ้า P เป็น เอ่อ หนึ่งพัน สมมตินะ นิวตันต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ V เป็น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร เอ่อ แล้วถ้าครูแหม่มให้ delta P เป็น หนึ่ง นิวตันต่อลูกบาศก์เมตร delta V ครูแหม่มเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร เอ่อ ถ้าเกิดว่าครูแหม่มเอา delta P คูณกับ delta V มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตันต่อตารางเมตรคูณลูกบาศก์เมตร ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตันเมตร ในขณะที่ P คูณ V P คูณ V ก็จะเป็น หนึ่งแสน ลูกดู คือมันมีผลน้อยมากเลย เห็นไหม ค่ามันต่างกันเยอะมากเลย หนึ่งแสนกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ฉันถือว่าตัวนี้ไม่มีผลต่อเลขนี้ คือค่ามันต่างกันเยอะ ดังนั้นจึงถือว่าไม่มีผลนั่นเอง โอเคนะ ผมขอลบตรงนี้นะ ดังนั้นครูแหม่มจะเขียนว่า delta P คูณ delta V มีค่าน้อยๆ เมื่อเทียบกับ P คูณ V เราก็เลยได้เป็น พี วี เท่ากับ พี วี บวก P คูณ delta V บวกด้วย delta P delta P delta P คูณ V ทีนี้สองตัวนี้ลบกัน พี วี ลบ พี วี เท่ากับ P คูณ delta V บวกด้วย delta P คูณ V ซ้ายมือลบกันเหลือศูนย์ครูย้าย delta P คูณ V มาด้านซ้ายแล้วกัน ขวามือก็จะเหลือ P คูณ delta V จากนั้นศูนย์ลบพจน์นี้ก็ได้ พจน์หลังเนาะ ก็จะเป็น delta P คูณ V เท่ากับ P คูณ delta V โจทย์ต้องการอันนี้ลูก delta P ส่วน delta V ฉะนั้นครูแหม่มจะย้าย delta V มาหารลูก อ่า ขวามือก็จะเหลือ P แล้วก็ย้ายลบ V ไปหาร ก็เลยได้ลบ P ส่วน V นั่นเอง ลบ P ส่วน V ตอบข้อขอไข่เลย โอเค ประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเข้าใจข้อนี้นะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบวิธีการสอนของครูวิธีการอธิบายของครูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูแหม่มด้วยนะคะ เพื่อจะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครู แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ครูทำออกมานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ